เปิดโลกธุรกิจความงามของ Pharrell Williams และ Harry Styles หนุ่มๆ คนดังระดับโลกที่เริ่มธุรกิจความงามที่น่าจับตามองมากที่สุดตอนนี้ คนแรกคือ Harry Styles ที่เพิ่งเปิดตัวแบรนด์ Pleasing ไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนหน้าจะเปิดตัวแบรนด์เพียง1วัน แฟนๆ ในโลกโซเชียลของเขาได้ฮือฮากับข่าวลือว่า แฮร์รี่อาจเปิดตัวแบรนด์ของตัวเอง เมื่อแซคบรรณาธิการด้านสไตล์ของ GQ ได้แชร์ภาพโปสเตอร์ Pleasing ที่ปรากฏอยู่ตามจุดต่างๆ ในกรุงลอนดอน 1 วันถัดจากนั้น สื่อเมืองนอกที่ตามเรื่องนี้อยู่ ก็ลงข่าวพร้อมกันในวันที่ 17 พฤศจิกายนว่า Harry Styles ได้เปิดตัวแบรนด์ความงามแรกของเขา ภายใต้ชื่อ Pleasing จริงๆ ความน่าสนใจอยู่ที่ ภายหลังการเปิดตัวแบรนด์ ภาพแคมเปญของ Pleasing ก็ทยอยถูกปล่อยออกมาทันที ความจัดจ้านด้านแฟชั่นของแฮร์รี่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ว้าวได้เสมอ ผลิตภัณฑ์ของเขาในคอลเลกชันแรก จึงมีทั้งเซตยาทาเล็บที่มาใน 4 เฉดสี รวม top coat The Pleasing Pen ซึ่งเป็นไอเทมที่ออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากๆ มันคือเซรั่มสำหรับบำรุงรอบดวงตา และใช้ทาบำรุงริมฝีปากได้ด้วย The Pearlescent Illuminating Serum เป็นเซรั่มที่บรรจุไว้ในรูปของแคปซูลไข่มุกสูตรโปร่งใส ใช้ทาผิวเพื่อเพิ่มประกายให้ผิวดูราวกับเรืองแสงได้ เพราะสะท้อนแสงได้ดี อีกหนึ่งหนุ่มนักร้องแนวฮิปฮอปและนักแต่งเพลงผิวสี Pharrell Williams เขาเปิดตัวแบรนด์ Human Race ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2020 ตลอดระยะเวลา 1 ปี แบรนด์ Human Race สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมเบสิกที่สุด อย่างผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแบบผงแป้ง ครีมบำรุงผิวในแพ็กเกจสีเขียวมินิมอลสุดเท่ และผลิตภัณฑ์ขัดผิวอย่างอ่อนโยนด้วยพลังของดอกบัว ล่าสุด วันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบ 1 ปีในการเปิดตัวแบรนด์ Human Race พอดี Pharrell Williams เปิดตัวไอเทมใหม่อย่างสบู่ก้อนสุดเท่ พร้อมกับแนวคิดสำคัญที่ว่า สุขภาพผิวไม่ควรจบแค่ที่ใบหน้า เราเชื่อว่าร่างกายทุกส่วนของคุณสมควรได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีมาก พอๆกับใบหน้าของคุณ เราเชื่อเหลือเกินว่าโลกของธุรกิจความงามในปีหน้าหรือปี 2022 น่าจะคึกคักยิ่งกว่านี้ คงจะมีแบรนด์ใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นในโลกความงามอีกเยอะมาก แต่เราก็อยากเอาใจช่วยให้ทั้งสองหนุ่ม Pharrell Williams และ Harry Styles ไปได้ดีในอีกหนึ่งธุรกิจของพวกเขา